สวัสดีค่ะ ครูชื่อคุณครูรุ่งนภาสุขแท้นะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูออยเบนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนอนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ในเรื่องช่วงวัยเด็กบทบาทบทบาทหน้าที่และความฝันนั่นเองค่ะ อ่ะโดยสื่อการสอนในวันนี้นะคะ ครูก็จะใช้สื่อ PowerPoint แล้วก็คลิปวิดีโอค่ะ อ่ะนักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะก่อนอื่นครูขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนนะคะ อ่ะขึ้นแล้วเนาะสำหรับ PowerPoint อ่า อ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนคิดว่ารูปภาพที่นักเรียนเห็นบน PowerPoint เนี่ยเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไร อ่ะรูปภาพที่หนึ่งอ่ะเกี่ยวกับเด็กใช่ไหมคะอ่าเกี่ยวกับเด็กแน่นอน อ่ะรูปภาพที่สองก็คือ เกี่ยวกับเด็กอีกแล้วแต่เด็กทำอะไรคะเด็กกำลังอ่านหนังสือใช่ไหมคะ อ่ะรูปภาพที่สาม ก็เด็กอีกแล้วแต่เด็กกำลังทำอะไรคะ เออเด็กกำลังเป็นหมอเป็นเชฟใช่ไหมคะ อ่า นั่นก็คือหมายถึงอาชีพใช่ไหมคะโดยรวมๆแล้ววันนี้ที่ครู พูดมาข้างต้นแล้วว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ ช่วงวัยเด็กบทบาทหน้าที่และความฝันนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะ นักเรียนคิดว่าในช่วงวัยเด็กของนักเรียนเนี่ยนักเรียนมีความฝันว่านักเรียนอยากเป็นอะไรบ้างคะ อยากเป็นคุณหมอเป็นตำรวจเป็นพยาบาลอยากเป็นครูใช่ไหมคะโดยนักเรียนทุกคนแล้วก็มีความฝันที่แตกต่างกันไปเนาะ ใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราแตกต่างกันไม่ได้คือหน้าที่คือเรียนหนังสือใช่ไหมคะอ่าใช่แล้วนะคะ อ่าช่วงวัยเด็กนะคะบทบาทหน้าที่และความฝันนะคะ บทบาทหน้าที่ของอ่าเป็นสิ่งที่มีอยู่ในทุกเพศทุกวัยหรือในทุกช่วงวัยนะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในส่วนของตนให้ดีที่สุดอยู่เสมอเพราะถ้าเราละเลยละเลยในบทบาทหน้าที่ของตนนะคะอาจจะก่อผลเสียแก่ผู้อื่นในช่วงวัยเด็กนะคะก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่พึงกระทำอยู่เสมอแต่อาจจะมีซึ่งความแตกต่างกันในแต่ละประเทศหรือแต่ละวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นนะคะควรให้เด็กทุกคนเนี่ยเรียนรู้บทบาทและหน้าที่ที่หลากหลายเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมที่แตกต่างกันในอ่ะให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะครูก็จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันนะคะโดยครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็นห้ากลุ่มด้วยกันนะคะ อ่าเมื่อนักเรียนแบ่งกลุ่มกันเสร็จแล้วเนาะครูก็จะให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของเด็กตามหัวข้อของแต่ละกลุ่มที่รับมอบหมายนะคะโดยครูจะให้เวลาทำห้านาทีนะคะ อ่าเมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มทำเสร็จแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอแต่ครูจะไม่ให้นักเรียนออกมานำเสนอทุกคนนะคะแต่ครูจะสุ่มแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอนะคะโดย สองถึงสาม กลุ่มนั่นเองค่ะ อ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างเอ่ย อ่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะครูก็จะขออนุญาตสุ่มนักเรียนนะคะออกมานำเสนอ อ่าเมื่อนักเรียนนำเสนอเสร็จทุกกลุ่มแล้วนะคะที่ครูสุ่มไปนะคะเราก็จะ มาเข้าเนื้อหากันนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนเรานะคะครูก็มีคลิปวิดีโอเรื่องชุมชนน่าอยู่ตอนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะโดยคลิปวิดีโอสองคลิปวิดีโอนี้นะคะที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย มีเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะครูก็อยากให้นักเรียนตั้งใจกันตั้งใจฟังกันนะคะว่า ในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาบอกถึงอะไรนะคะอ่ะเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ อ่าเริ่มเลย
ชุมชนน่าอยู่ ตอนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง
มีชุมชนใจกลางเมืองแห่งหนึ่ง ก็มีคนอยู่อย่างมากมาย เช้าวันเสาร์ทุกๆ สัปดาห์ก็จะมีเด็กๆ ออกมาเล่นกันอย่างสนุกสนาน และก็มีเพื่อนคู่ซี้สองคนกำลังกินขนมกันอย่างเอร็ดอร่อย
ทำไมเธอถึงทิ้งขยะไม่ลงถังล่ะ ก็ถังขยะมันอยู่ไกลนี่นา แล้วอย่างนี้ชุมชนของเราก็สกปรกหมดนะสิ วันนี้ฉันจะสัญญากับตัวเองว่าฉันจะทิ้งขยะให้ลงถังเพื่อที่จะให้ชุมชนของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ดีมากเลย เพราะเราเป็นคนในชุมชนต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง การไม่ทิ้งขยะในที่ที่ไม่ควรทิ้ง จะทำให้เราเป็นคนดี และยังจะเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนคนอื่นอีกด้วย ฉันดีใจมากนะที่เธอคิดแบบนั้น อ๋อ และอย่าลืมแยกขยะให้ถูกประเภทด้วยล่ะ เพื่อที่จะลดมลพิษในชุมชน และช่วยลดภาวะโลกร้อน น้องๆทุกคนก็ควรจะทิ้งขยะให้ลงถัง และอย่าลืมแยกขยะให้ถูกประเภทด้วยนะคะ เพื่อรักษาสุขลักษณะชุมชนของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น น้องๆรู้หรือเปล่าคะ พลเมืองที่ดีควรจะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตดังนี้ หนึ่ง รู้จักการเสียสละ สอง การมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม ความซื่อสัตย์ สี่ ความสามัคคี ซึ่งการที่เรามีคุณธรรมจะช่วยให้เราอยู่ในสังคมร่วมกันอย่างสงบสุข
อ่าจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่หนึ่งอ่าคลิปวิดีโอนี้นะคะเขาได้บอกถึงอะไรคะ ได้บอกถึงบทบาทหน้าที่ของพลเมืองดีใช่ไหมคะอ่า บทบาทหน้าที่ของพลเมืองดี ข้อที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง รู้จักการเสียสละ สอง การมีระเบียบวินัยและการรับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม ก็คือความซื่อสัตย์สุจริต สี่ ก็คือความสามัคคีนั่นเองค่ะ อ่ะเราไปรับชมวิดีโอต่อไปกันดีกว่านะคะว่าวิดีโอเนี่ยเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่ครูคิดว่านักเรียนจะคุ้นหูกันทุกคนนะคะวิดีโอนี้ว่า ทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับชมและก็ต้องได้รับฟังกันตลอดเลยนะคะ เกี่ยวกับวิดีโอนี้อ่านักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อเลยค่ะ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมบ้าน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักกันยา เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้านแปดต้องสุขขยัน เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญที่เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา ทำตนให้เป็นประโยชน์เพื่อบาบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาถ้าเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
อ่าจบลงไปแล้วนะคะ คุ้นกันไหมเอ่ย คุ้นแน่นอนใช่ไหมคะอ่าเรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะว่า อ่าเนื้อหาหน้าที่ของเราเนี่ยคืออะไรใช่ไหมคะอ่าก่อนอื่นเรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องช่วงวัยเด็กของเรากันก่อนนะคะ ช่วงวัยเด็กนะคะ ทางการแพทย์ได้แบ่งวัยเด็กไว้เป็น ระยะห้าระยะด้วยกันดังนี้นะคะ ระยะแรกก็คือ ทารกแรกเกิดหมายถึงช่วงตั้งแต่คลอดจนอายุได้ ยี่สิบแปด วัน ทารกหมายถึงช่วงตั้งแต่แรกคลอดจนถึงอายุ หนึ่ง ปี เด็กวัยก่อนเรียนก็คือหรือที่เราเรียกว่าปฐมวัยเนี่ยก็คือหมายถึงอายุระหว่างหก สองถึงหก ปี ส่วนเด็กวัยเรียนหมายถึงอายุตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบห้า ปี เด็กวัยรุ่นนะคะ เด็กวัยหนุ่มสาวที่เราเรียกกัน ถ้าเป็นหญิงก็จะหมายถึงระหว่างอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี แต่ถ้าเป็นชายนะคะก็หมายถึงระหว่างอายุ สิบสี่ถึงสิบเก้า ปีนั่นเองค่ะ อ่า บทบาทและหน้าที่นะคะ บทบาทก็คือการทำตามหน้าที่ที่สังคมกำหนดไว้ หน้าที่ก็คือกิจที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็คือหน้าที่ของเด็ก อ่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้ฟังเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีกันมาแล้วนะคะ อ่ะ เรามาทบทวนกันก่อน อ่ะ เรามาทบทวนกันก่อนดีกว่านะคะว่า เพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีเนี่ยเขาได้บอกอะไรเราบ้าง อ่ะ เขาได้บอกกี่ข้อคะ หน้าที่ของเด็กมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันใช่ไหมคะ อ่ะ เราไปท่องข้อที่หนึ่งกันดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง นับถือศาสนา สอง อ่ะ ขออภัยนะคะ หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมั่น สาม เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่ วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้า ยึดมั่นกตัญญู หก เป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ด ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญ ต้องมานะบากบั่น ไม่เกียจไม่ค้าน แปด ต้องรู้จักออมประหยัด เก้า ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญ ให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบ ทำตนให้เป็นประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญนั่นเองค่ะ อ่ะ เราต่อไปนะคะ เรามาดูหน้าที่ของเด็กในอาเซียนบ้าง ว่าเด็กหน้าที่ของเด็กในอาเซียนเนี่ยแตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรมกันอย่างไรนะคะ อ่ะ เรามาดู อ่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพกันไหมเอ่ย อ่า แตกต่างกันไหมคะ แตกต่างกันใช่ไหมคะ บางคนได้เรียนอยู่สบาย แต่บางคนต้องออกจากโรงเรียนไปช่วยพ่อแม่ใช่ไหมคะ ทำงานหาเงินใช่ไหม บางคนอาจจะเรียนอยู่ที่พื้นดินพื้นหญ้านะคะ ตามสิ่งแวดล้อมแต่ละ แต่ละท้องที่ของเราหรือท้องถิ่นของเรานั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของเด็กในอาเซียนกัน แต่หน้าที่ของเด็กในอาเซียนหรือไม่ว่าจะประเทศไหนๆนะคะ เราก็จะมีด้วยกันก็คือมีคล้ายคลึงกันก็คือ ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เป็นพลเมืองดีที่ปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมือง และเชื่อฟังบุพการีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆนะคะ เราก็จะต้องทำตามสามข้อนี้อยู่เสมอ อ่าแต่สิ่งที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศเนาะก็คือจะเป็นแรงงานเด็กในประเทศพม่าที่เราเห็นเนาะ อ่าเด็กในพม่าเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าทำไมเราเห็นเด็กพม่าเนี่ยเกลื่อนเต็มประเทศเราเลยหรือว่ายังไงนะคะ เด็กในประเทศพม่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีส่วนมากจะออกมาจากการเรียนหนังสือเพื่อมาทำงานช่วยพ่อแม่หรือหาตังค์เข้าบ้านนั่นเองนะคะ เด็กบางคนอาจจะเป็นเสาหลักพ่อแม่ด้วยกันนะคะ อ่าเด็กบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเสาหลักหลักๆเลยของพ่อแม่หาตังค์ให้พ่อแม่นะเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูบุพการีนะคะ บางคนอาจจะโชคดีไปได้ร่ำเรียนหนังสือได้จบสูงๆแต่บางคนเขาอาจจะ ฐานะไม่ค่อยดีนะเขาก็จะได้ออกมาหาตังค์เพื่ออ่า หล่อเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะคะ และแรงงานข้ามชาตินะคะ เราจะเห็นบ่อยมากในประเทศเรานะคะ เป็นแรงงานข้ามชาติ และส่วนใหญ่เองก็จะเป็นประเทศพม่านะคะ แต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราอย่าไปดูถูกเหยียดหยามเขานะคะ เราต้องให้โอกาสเขาไม่ว่าเขาจะเป็นประเทศไหนๆ เชื้อชาติไหนๆนะคะ เรามีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะคะ มีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องยื่นโอกาสให้คนที่ไม่มีโอกาสเท่าเรานะคะ เราต้องยื่นมือช่วยเหลือเขาอยู่เสมอตลอดเวลานั่นเองค่ะ อ่ะเมื่อเราเรียนจบไปแล้วเกี่ยวกับหน้าที่ต่างๆนะคะ นักเรียนนักเรียนเนี่ยมีแนวคิดของตนอย่างไร ที่หลังจากที่ได้ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับช่วงวัยเด็กบทบาทหน้าที่และความฝันว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ที่เราได้เรียนเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ดีใช่ไหมคะ อ่าดีแน่นอนนะคะ เพราะการเรียนรู้เราก็จะได้เรียนรู้ว่าบทบาทหน้าที่ในแต่ละประเทศเป็นอย่างไร บทบาทหน้าที่เราหลักๆเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะครูก็จะมีเกมเปิดภาพทายคำนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ มาให้นักเรียนได้เล่นกันก่อนนะคะอ่าเป็นบัตรคำอยู่สองบัตรคำนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นบัตรคำรูปภาพหรืออาจจะเป็นบัตรคำข้อความนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะทายกันว่า บัตรคำนี้เกี่ยวกับอะไรนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าบัตรคำข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับอะไรคะ อดออมใช่ไหมคะ เด็กกำลังอดออมเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ต้องเกี่ยวกับเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีแน่นอน ออมประหยัดใช่ไหมคะ อ่า บัตรคำที่สองเกี่ยวกับอะไรคะ อ๋อมาแล้วเกี่ยวกับนับถือศาสนาใช่ไหมคะ อ่า บัตรคำที่สองเกี่ยวกับอะไรคะ ยึดอะไรคะ ยึดมั่นกตัญญูใช่ไหมคะ อ่า อ่า จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับบัตรคำเรานะคะ อ่ะ ใครอยากเล่นต่อเราก็จะไปเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะเตรียมเกมมาให้นักเรียนได้เล่นกัน อ่า หลังจากที่เราจบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาเมื่อสักครู่นี้ก็คือ อ่า ช่วงวัยเด็กบทบาทหน้าที่และความฝันนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนคิดว่า อ่า ความฝันในช่วงวัยเด็กเนี่ยของนักเรียนมีวิธีการอะไรบ้างที่จะทำให้ความฝันเราเป็นจริงบ้าง อ่า ตั้งใจเรียนหนังสือใช่ไหมคะ และตั้งใจเชื่อฟังพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ แบ่งเบาภาระพ่อแม่ใช่ไหมคะ อ่า แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเราต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อที่จะไปให้ถึงฝันของเรานั่นเองนะคะ บางคนอาจจะฝันเป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะขาดไม่ได้คือการตั้งใจเรียนนะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับความฝันของเรา ครูก็มี อ่า คติเตือนใจมาฝากนักเรียนเล็กๆน้อยๆนะคะ นั่นก็คือ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบลงไปแล้วนะคะ อ่ะ กับเนื้อหาช่วงวัยเด็กบทบาทหน้าที่และความฝันนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ย สนุกกันบ้างไหมคะ อ่ะครูคิดว่านักเรียนจะสนุกและนำอ่ากลับไปใช้ที่บ้านในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็ครูก็หวังว่าเราสิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะคะ จะนำพานักเรียนไปประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็น อ่าหน้าที่บทบาทหรือความฝันของเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องช่วงวัยเด็กบทบาทหน้าที่และความฝันเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย